ยุคนี้ยุคคบเด็กสร้างโลก เพราะเด็กดีV-star เป็นผู้นำการฟื้นฟูศีลธรรมโลก แล้วมันน่ามหัศจรรย์นะ เด็กๆไปชวนผู้ปกครองเลยนะ เลิก การดื่ม โดยวิธีทางอ้อมก็มีตรงก็มี ทางอ้อมก็เขียนผ่าน การบันทึกความดีโดยมี ลายเซ็นของผู้ปกครองรับรอง ผู้ปกครองก็ค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิด อ้อนวอนโดยตรงก็มี โดยบอกเหตุผลที่โทษภัยต่างๆจากสิ่งมึนเมาเนี่ย จากความรู้ที่ได้ศึกษามาเนี่ยไปบอก นี่ไง คบเด็กสร้างโลกยุคนี้นะจ๊ะยุคเด็กเป็นผู้นำการฟื้นฟูศีลธรรมโลก นึกลำปลื้มปิติใจเนี่ย